สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนรับ skin ถาวรกันไปเลยแบบฟรีๆนะคะ จริงๆก็ทาง ROV นะคะมีอัปเดตใหม่มานะคะ ก็จะเป็นแรงค์โหมดบันเทิงนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีเล่นอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีรางวัลประจำแรงค์โหมดบันเทิงด้วยนะคะ คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรม ROV อะไรใหม่ๆนะคะ กิจกรรมแรงค์นะคะมีประมาณโอ้โหกิจกรรมนานมากนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 นะคะตั้งแต่วันที่ 14 พฤศจิกายนนะคะ จนถึงวันที่ 14 มกราคมทุกคนประมาณ 3 เดือนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีเล่นแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดู skin ที่แจกฟรีกันก่อนนะคะ ว่าจะมี skin ตัวอะไรบ้างนะ
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม ROV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา ROV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันโอ้โหแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ ROV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
มานะคะสำหรับ skin ที่ 1 ก็จะเป็น skin แกล็กแบบนี้นะคะนี่ก็ skin ที่เขาแจกนะจะเป็น skin ระดับ limited เขียวทั้งหมดเลยนะคะอ่ะ skin ที่ 2 จะเป็น skin ตัวทาร่านะคะนี่ทาร่าน้ำแข็งเป็นทหารชุดสีขาวแบบนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 4 skin นะทุกคนแล้วก็ฮีโร่อีก 1 ตัวนะคะอ่ะอีก1 skin นะคะ ก็จะเป็น skin ตัวอีกกี้นะคะทุกคนนี่จอมวงจอมเวทอะไรอย่างงี้เด้อแต่เป็น limited เขียวเหมือนกันอ่ะ skin สุดท้ายนะคะ จะเป็น skin ไวโอเลตนะคะ skin ไวโอเลต skin นี้แจกบ่อยมากนะคะ บ่อยมากบ่อยที่สุดนะคะ และฮีโร่ของเรานะคะ สุดหล่อของเราเลย นั่นก็คือตัวสจวตนะคะ ทุกคนเขาแจกเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 15 พฤศจิกายนนี้นะคะ เรามีนัดประกันรับ skin พี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์นะคะ มานะคะสำหรับการลงแรงค์โหมดบันเทิงหน้าตากิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ซึ่งเราเล่นไปแล้ว 2 เกมนะคะ ก็คือ พูดว่าไงดี เล่นไปแล้ว2เกม ไม่ชนะสักเกมเลยนะคะทุกคนนี่อันนี้ก็จะเป็น ระดับแรงค์นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นนะคะ ก็คือลงแรงค์ในโหมดบันเทิงเนี่ยนะคะ มันจะไม่มีผลกระทบต่อตัวเกมนะคะ ซึ่งถ้าชนะก็จะได้ดาวไป ถ้าแพ้ก็จะไม่เสียดาวประมาณนี้อะ แล้วอันนี้เขาก็จะเปิดเป็นวันไปนะคะ ว่าวันนี้เปิดอะไรวันพฤหัสจะเปิดเป็นโหมดตามนี้เลยนะคะ ทุกคนใครอยากเล่นโหมดอะไรก็มาเล่นมี My Battle จริงๆก็ทยอยเปิดนะคะ มีเกือบทุกโหมดเลย เราอยากเล่นโหมด Crazy Skill มากนะคะ เดี๋ยว รอวันอื่นนะ รอวันที่แบบโหมดเขามานะ เป็นวันเป็นวันไปตามนี้นะคะสำหรับโหมดแรงค์โหมดบันเทิงนะคะ จริงๆอะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเนี่ยแพ้ดาวไม่ลดนะคะ ชนะโหมดบันเทิงในโหมด เพื่อเก็บดาว ดาวถึงแต่ละแรงค์ก็รับรางวัลได้เลยนะคะ ไต่แรงค์ง่ายๆ รางวัลเพียบ จริงๆก็คือเหมือนไต่แรงค์แบบจัดอันดับเลยนะคะ แต่นี้มันเป็นแค่โหมดบันเทิงมันก็จะคนละโหมดกันเนาะ มันก็จะไม่เกี่ยวกับโหมดจัดอันดับนะคะ แข่งกับเพื่อนหรือเป็นที่หนึ่งของประเทศก็ทำได้ มีเหรียญรางวัลให้เก็บนะคะ ซึ่งเหรียญรางวัลเนี่ยสามารถโชว์ที่หน้าโปรไฟล์เราจะเก็บเหรียญพิเศษหรือว่า เป็นเหรียญพิเศษประจำซีซั่นอะไรอย่างงี้เด้อ เรามาดูกฎกติกานะคะ ซึ่งนี่ก็จะมีประมาณนี้ง่ายๆ ไม่ต้อง คือมันเยอะเกินนะคะการ reset อันดับนะคะ เมื่อจบฤดูกาลนะคะ จะ reset อันใหม่ก็คือฤดูกาล3เดือนก็คือมันจะมีเป็นระดับไปนะ ก็คือระดับ New by Newbie อ่านผิดปะถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ ระดับแรกนะคะ จะได้เป็น Hero Steward ไปนะคะ ระดับที่2จะได้เป็นเพชรแดงนะคะ ระดับที่3นะคะ จะได้เป็นพวกเอฟเฟกวิ่งเอฟเฟกวาร์ปอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็ระดับที่4นะคะ ระดับ Master ก็จะได้เป็นเพชรแดงนะคะ แล้วก็ระดับ Grand Master นะคะ ก็จะได้เป็น skin ที่เราให้ดูไปเมื่อต้นคลิปนะคะ ก็จะเป็นเลือกรับ1 skin นะคะ ส่วน skin นะคะ จะเป็นระดับ Limited เขียวนะคะทุกคนนี่ตารางจัดอันดับโหมดบันเทิงตึ๊ดๆเข้ามาอ่านได้นะคะรายละเอียด No rank นะคะ ก็คือ no rank ก็คือ0ดาวนี่ อันนี้ระดับ1นะคะ จะได้เป็นนี่โจ๊กเกอร์นะคะ นี่ แล้วก็ ระดับ2นะคะเพชร20 ดาวนะคะ ระดับ3จะพวกเป็นเอฟเฟกต์วาร์ปถาวรนะคะ ระดับ4นะคะ ก็25ดาวเหมือนกัน Master นี่ได้เพชรไป Grand Master ก็คือ25ดาวขึ้นไปนะคะ ทุกคน ถ้าชนะครบ25เกมขึ้นไปเนี่ย ก็จะได้เป็น skin ถาวรนะคะอันนี้ก็จะเป็นโหมด อันนี้เป็น Legend Master ประมาณนี้ ตอนนี้เรายังมี0ดาวนะคะ เพราะว่ายังไม่ชนะสักเกมเลย อันนี้ก็จะเป็น นกอ้วนนะคะ เล่นโหมดบันเทิงด้วย skin สจวนฮาร์ล็อกเกอร์นะคะ จะถูกอัปเดตทุกๆ 3 ชั่วโมง อ่ะ อันนี้รอ skin พี่เอกเข้าพรุ่งนี้นะคะนี่ ปึ๊บนี่รอรับนะคะ เดี๋ยวรอพรุ่งนี้แล้วกันจะมารีวิว skin พี่เอกให้ดูด้วยนะคะ ซึ่งโหมดบันเทิงนะคะ ถามว่าเล่นตรงไหนอ่ะกดกากบาทออกก่อนนะคะ กดตรงนี้เลยนะคะคำว่าโหมดบันเทิง กดมาตรงนี้นะคะ ทุกคนอยากเล่นโหมดอะไรก็เลือกเอานะคะสำหรับคนที่อยากแก้เครียดนะคะสำหรับที่ลงแรงเราแพ้นะมาเล่นโหมดบันเทิงคลายเครียดก็ได้นะคะ โหมดบันเทิงก็จะให้เป็นแบบว่า feel หลุดโลก feel อีกแบบหนึ่งเลยนะ แล้วก็มาดูหน้าตากิจกรรมได้นะคะนี่ อันนี้ไต่แรงโหมดบันเทิงกิจกรรมนานนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเวลาเปิดในแต่ละโหมดนะคะ นี่วันเปิดนะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ เราจะมารับ skin พี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์พร้อมกันยกเซิร์ฟนะคะ เดี๋ยวก็จะมาสอนรับ skin ชิ้นส่วนประกอบ skin ทุกอย่างเลยนะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ทุกคนคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ